สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน วันนี้สามใบเถามาแล้วนะคะ ซนมากเลยนะคะ นี่แม่เอาน้ำมาให้กินนะคะเนี่ย เอาน้ำมาให้กิน เอามาเท่าไหร่ก็ไม่เหลือนะคะ เพราะอะไร นี่ไง นี่ไง จุ่ม เห็นอย่างนี้กับคาตาเลยนะคะ เห็นไหมจุ่มแบบนี้นะคะ ทุกอันจะจุ่มแบบนี้ทุกอันเลยนะคะ จะเป็นอยู่คนเดียวก็คือไอ้เจ้าหยองเนี่ยนะคะ เจ้าหยองเนี่ย หยองนี่เป็นอยู่คนเดียวนะคะ จุ่มอยู่เงี้ย เนี่ยเห็นไหม เขี่ยเล่นอยู่เงี้ย เขี่ยเงี้ย เนี่ยเล่นด้วยเห็นไหม เขี่ยเล่นอย่างเงี้ย ทุกอันจะเป็นหมดอย่างเงี้ย เปลี่ยนกระมังใหม่ก็เป็นนะคะ กระมังเล็กกระมังใหญ่เป็นหมดเลยนะคะ เนี่ยแม่เกียงเพิ่งเปลี่ยนกระมังใหม่มาให้นะ เป็นอีกแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหม เสร็จแล้วก็ไปนอนเลอะเทอะนะ เนี่ยลูกก่อสร้างนะคะ ลูกก่อสร้างก็เป็นอย่างนี้นะคะ บ้านก็กำลังก่อสร้าง ลูกก็จะมอมแมมหน่อยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่อย่าว่ากันนะ ลูกมอมแมมนะคะ เด็กบ้านนอกนะคะ ช่วงที่แม่ทำคลิปเนี่ย ไฟดับนะคะ ที่นี่ไฟดับ ดับหมดเลยทั้งหมู่บ้านนะคะ ดับทีนานมากเลยนะคะ ตอนนี้ร้อนมาก แล้วก็ดีนะที่มีไฟตัวนี้นะคะ มีไฟตัวนี้อยู่ที่บ้านนะคะ ไฟชาร์จนะคะเนี่ย ถ้าไม่มีไฟตัวนี้แย่เลยนะคะ มืดไปหมดทั้งบ้านเลยนะคะ แต่ยังดีก็มีไฟโซลาร์เซลล์รอบบ้านด้วยนะคะ ถือว่าดีหน่อยนะคะที่นี่ถ้าไฟดับดับนานมากเลยนะคะ แย่มากๆเลย ดูเจ้าหยองต่อนะคะ ความซนของเจ้าหยอง ซนมากๆซนมากๆเลยนะคะ เนี่ยวันนี้พี่เคนก็ทำงานดึกด้วยนะ แต่ไฟกลับดับ พี่เคนจะช่วยเร่งห้องแม่หมาให้เสร็จนะคะ ไฟดับก็ทำงานไม่ได้อีกนะคะ ดับทั้งหมู่บ้านเลย พี่เคนอุตส่าห์อยู่ทำงานจนดึกนะคะ อยู่จนดึกเลย แล้วก็กะว่าจะทำงานให้ได้เยอะๆนะคะ เพราะว่ายังไง เพราะว่าสามใบเถาเนี่ยมีปีนออกนอกบ้านแล้วนะคะ ปีนออกรั้วนะคะ ออกรั้วเอาเองตามแม่นะคะ ปีนตามแม่ออกไปข้างนอก นอกบ้านหลังบ้านนะคะ ดีที่เพื่อนบ้านที่อยู่หลังบ้านน่ะญาติกันน่ะ ลูกสาวเขาอะเห็นไอ้เจ้าใบชาปีนออกไปนะคะ แล้วก็พยายามเดินหาที่เข้าบ้าน ไม่เคียงไม่เห็นตอนเขาปีนไงแต่ทีเนี้ยที่พอปีนแล้วปีนไปแล้วเนี่ยก็ปีนกลับไม่ได้ ทีเนี้ยดีนะที่ลูกของญาติเนี่ยอยู่หลังบ้านกันเนี่ย เห็นกำลังเดินมุดหาที่เข้าอยู่นะคะเขาเลยอุ้มมาส่งนะคะ ไม่งั้นแย่เลยนะคะ ถ้ากลางคืนปีนออกไปเนี่ยน้องกลับไม่ได้แน่ๆเลยนะคะ แย่มากๆเลย เดี๋ยวนี้คือเขาทำตามแม่เขาไง แม่เขาปีนเขาก็ปีนตามนะคะ ทีเนี้ยวันนี้พี่เคนก็เร่งแล้วไฟก็กลับดับอีกอย่างเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวจะดูหาวิธีกันนะว่าจะทำยังไงกันต่อไปนะคะ เพราะขังในห้องน้ำไม่ได้นะคะขังในห้องน้ำเนี่ยโวยวายร้องลั่นเลยนะคะ ขังห้องน้ำไม่ได้ค่ะทำไงก็ไม่ได้แม่แค่ประตูปิดนิดนึงก็ไม่ได้แล้วนะคะ โวยวายเสียงดังลั่นนะคะ เจ้าหยองเขาก็มีความสุขของเขานะคะเนี่ยหยองเนี่ย โตไวมากเลยนะคะโตไวมากดูนะคะเล่นสนุกสนาน จะสกปรกหน่อยนะคะเดี๋ยวถ้าบ้านเสร็จอะไรเสร็จอาจจะจัดสรรให้น้องๆดีๆหน่อยนะคะหยองนี่ชอบน้ำมากแม่ว่าแม่จะทำบ่อน้ำให้กับหยองนะคะต้องทำบ่อน้ำให้กับเด็กๆนะคะเวลาร้อนๆเด็กลงอาบน้ำกันแล้วจะให้พี่เคนก่อบล็อกขึ้นมานะคะเป็นบ่ออยู่ด้านหลังนะคะเป็นบ่อน้ำแล้วก็ถ้าเด็กๆร้อนก็ไปอาบน้ำกันพอน้ำสกปรกนะเราค่อยปล่อยน้ำทิ้งนะคะ น้ำสกปรกก็ปล่อยน้ำทิ้ง เพราะว่าเด็กๆก็ชอบน้ำไงก็ต้องทำแบบนั้นนะคะพอดีมีที่ตรงที่ลาดปูนไว้นะแม่เก่งจะทำตรงนั้นแหละให้พี่เคนก่ออิฐบล็อกรอบไปเลยนะคะเพราะว่าลาดปูนไว้แล้วนะคะตอนแรกว่าจะตั้งถังไม่ได้ตั้งถังนะคะก็เลยเดี๋ยวจะก่อบล็อกตรงนั้นแล้วก็เจาะรูสำหรับ ให้ปล่อยน้ำทิ้งได้นะคะ ต้องให้เด็กๆมีที่เล่นน้ำนะคะข้าวจี่ก็มาอยู่นี่นะคะพี่เคนทำงานยังไม่เสร็จข้าวจี่ก็อยู่นี่ เล่นชอบเล่นกับน้องข้าวจี่อ่ะชอบเล่นกับน้องข้าวจี่คนนี้เงาแวบเลยนะ เนี่ย มีปลอกคอไฟด้วยนะคะพี่เคนก็สั่งปลอกคอมาให้น้องเห็นว่าปลอกคอเก่ามันเล็กแล้วก็เลยสั่งมาใหม่นะคะพี่เคนสั่งมาให้น้องวันนี้นะคะ สั่งปลอกคอมีไฟด้วยให้น้องเนี่ย เล่นน้ำกันนะคะเลอะเทอะไปหมดนะคะเดี๋ยวค่อยจัดสรรใหม่เดี๋ยวให้เสร็จก่อนนะคะตอนนี้สภาพเด็กๆก็อาจจะดูไม่สวยงามนะคะ FC ทุกท่านนะคะสภาพเด็กๆก็อาจจะดูมอมแมมนะคะเด็กบ้านนอกเนาะเขาวิ่งซนเลอะเทอะกันนะคะเดี๋ยวไว้เสร็จ ทุกอย่างแล้วเนาะค่อยมาดูกันอีกทีนะคะว่าจะทำยังไงเนาะ นะคะ เนี่ยนานมากแล้วนะคะไฟยังไม่มาเลยนะคะ แม่ทำคลิปอยู่เนี่ยแม่ กำลังตัดต่อคลิปเนี่ยไม่มีไฟเลยนะคะมืดไปหมดเลยนะคะ มืดไปหมด หลับทีนานเลยนะคะไฟที่เนี่ย ดีนะคะที่วันนี้เคนกับเพื่อนๆมาอยู่กันเต็มเลยนะคะถ้าอยู่คนเดียวแม่ก็อาจจะกลัวๆนิดนึงนะคะเพราะไฟก็ดับแล้วก็ มันก็ร้อนก็ร้อนด้วยนะคะ พี่เคนกับเพื่อนมาอยู่กันหลายคนเลยนะคะอยู่ที่เนี่ย เขาจะทำ รั้วให้เสร็จไงทีนี้ไฟดับก่อนเพราะทำบ้านสามไม่เถาเนี่ยค่ะไฟดับก่อน เลยต้องรอไฟนะคะ ดูสามไม่เถาก็เล่นกันสนุกสนาน ไม่ใช่ว่าทำบ้านเสร็จแล้วลูกๆหายหมดแม่ก็เลยว่าอย่างนี้เร่งพี่เคนเอานะคะ 2 ทุ่มแล้วนะคะ2 ทุ่มกว่าๆแล้ว ตอนที่แม่ทำคลิปเนี่ย2 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ก็ยังดีมีหลานๆมาอยู่เป็นเพื่อนกันเต็มเลยนะคะ แต่สงสารน้องๆแมวร้อนร้อนมากๆเลย ร้อนมากๆเลยนะคะ เด็กๆก็เนี่ยค่ะวนเวียนอยู่กับแม่ มาดูเด็กๆสามใบเถาต่อเล่นกันสนุกสนานเลยนะคะ วิ่งไล่กันดูซะนะ กับพี่ข้าวจี่นะคะ วิ่งไล่กัน ข้าวจี่ชอบเล่นกับน้องมาก ตอนนี้ไฟมันดับอะเนาะหมาก็เห่านะคะ หมาจะเห่าจะหอนกันตามกันไปหมดเลยนะคะ แต่มันไฟดับไงมัน หมามันก็เห่าอะนะคะ ก็ อยู่ให้ชินนะคะ อยู่ให้ชิน เดี๋ยวเราก็ชินกับเขาเองนะคะ สถานการณ์ที่เกิดขึ้น เพราะเราเพิ่งมาอยู่เนาะ เราไม่เคยเจอแบบนี้นะคะ เคยเจออยู่ครั้งหนึ่งนี่ครั้งที่สองนะคะ ที่ไฟดับ วันนี้ก็ไล่กันสนุกสนานกันใหญ่ <laughs> โอ้ย ไอ้เจ้าหยองเนี่ยชอบนะคะ หยองเนี่ยชอบเล่นมากเลย หยองนี่สกปรกกว่าเพื่อนเลยนะคะ หยองเนี่ย หยองเล่นน้ำไง เจ้าหยองเนี่ยน่าจะเป็นลูกเจ้าอ้วนนะคะ เหมือนอ้วน เหมือนอ้วนมากๆเลย เจ้าอ้วนนี่ก็โดนรถชนนะคะ ขากระเพกกระเพกไม่ให้ยากินนะคะ เมื่อตอนเย็นนี่ก็ไอมากๆเลย ก็กินยาไปแล้วนะคะ